สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาสร้างเกมค้อนกรรไกรกระดาษใน JavaScript กัน อันดับแรกเข้ามาที่ไฟล์ html นะครับ เราสร้าง div class ครับกำหนด id ให้มันผมให้ชื่อว่าเป็น game div แบบนี้ ด้านในนะครับก็จะประกอบไปด้วย header เป็น header 1 ตัวนี้ แล้วเราก็จะสร้าง class ให้มันนะครับ class ตัวนี้ก็มีชื่อว่า game text จากนั้นเรากำหนด id ตัว header ตัวแรก header ตัวแรกก็จะเป็น player text แล้วก็ใส่ตัว text ไปเป็น player แบบนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว computer text ก็คือเราจะให้แข่งกันระหว่างคอมพิวเตอร์กับ player จากนั้นก็จะเป็นตัว result ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ด้านล่างเราก็จะสร้างปุ่ม button ขึ้นมา 3 ปุ่มในการเลือกค้อนกรรไกรกระดาษ ผมก็จะสร้างคลาสให้มันเหมือนกัน ตอนนี้เราจะให้ชื่อว่า choice button แบบนี้ แล้วนะครับ อันแรกก็จะเป็นค้อนก็คือ rock ภาษาอังกฤษครับ แล้วก็จะมีค้อนนะครับ กระดาษแล้วก็กรรไกร scissor แบบนี้ จากนั้นไปที่ตัวไฟล์ style.css นะครับ เราจะมาตกแต่งนิดนึง ผมก็จะเอา copy ตัว choice button ตัวนี้มาตกแต่ง ก็จะใช้ dot choice button ด้านในนะครับเราจะให้กำหนดความสูงนิดนึง line height นะครับ ตัวนี้เท่ากับ 30 พิกเซลครับกำหนดความกว้าง width ตัวนี้ให้เป็น 110 พิกเซลกำหนดฟอนต์ให้มันนะครับเป็น font family ตัวนี้เราก็กำหนดเป็น Consolas นะครับ ใส่ border ให้มันนิดนึง ผมให้เป็น 3 พิกเซลนะครับ แล้วก็เป็น solid เป็นแบบนี้ จากนั้นใส่ตัว border radius ตัวนี้ให้เป็น 30 พิกเซลนะครับ แล้วก็ใส่ตัว background color นะครับ ให้เป็นสีขาว ถัดมาเราจะไปเอาตัว game div ตัวนี้มาตกแต่ง ก็จะใส่ sharp นิดนึง game div นะครับ จากนั้นเราใส่ font family เข้าไป ให้เป็น Consolas เหมือนเดิม แล้วก็ใส่ border ให้มัน ผมใส่เป็น 5 พิกเซล แล้วก็เป็น solid ครับ จากนั้นใส่ border radius ตัว border radius เราใส่เป็น 30 พิกเซลนะครับ แล้วก็ padding ตัวนี้ให้ไป 10 พิกเซล เราใส่ background color นะครับ ตัวนี้ผมก็ใส่เป็นสีแบบนี้ครับ จากนั้นใส่ text align จัดให้เข้ากลางเป็น center จากนั้นเราจะเปลี่ยนสีฟอนต์ player กับคอมพิวเตอร์นิดนึง ผมก็ไปเอาตัว ID นะครับ text player text ตัวนี้ เป็น player text เราจะใส่สีให้มันเป็น color ครับ ใส่เป็นสี blue น้ำเงิน แล้วก็ไปเอาตัว computer text ID ตัวนี้เราจะใส่สีให้มันเป็นสีแดง สีแดงแบบนี้ จากนั้นมาที่ตัว javascript นะครับ เราก็จะ store ค่าตัว ID ทั้งหมดมาเก็บไว้ ตัวแรกเราไปสร้างนะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมา ตัวนี้คือ player text มีค่าเท่ากับ document query selector ครับ แล้วเราก็ใส่ sharp และใส่ id ลงไป แบบนี้ จากนั้นนะครับก็ไปก๊อปตัว computer text มา แล้วก็ใส่เป็น id แล้วก็ตัว result text ใส่เป็น id นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัว class choice button ตัวนี้ จากนั้นเราจะมากำหนดตัวแปรที่จะสร้างนะครับเกมนี้ขึ้นมา ตัวแปรแรกคือตัวแปร player ตัวแปรที่ 2 เป็น computer ตัวที่ 3 นะครับเป็น result เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาตัวแปร choice button ตัวนี้มาใช้ for each เพื่อเป็นการให้มันรันค่าแต่ละตัวออกมา ก็จะเป็น for each แบบนี้นะครับ แล้วเราก็รับค่าตัวปุ่ม button นะครับ แล้วก็ใช้ตัว arrow function expression นะครับ เราก็จะเอาแต่ละตัวนะครับ เมื่อมีการกดเข้ามา เราจะ add ตัว event listener ภายในด้านในนะครับ เราก็จะให้มันใส่ event click เมื่อกดปุ่มคลิกปุ๊บ เราก็จะใส่ตัว function expression อีกทีหนึ่ง เมื่อกดปุ่มคลิกปุ๊บ เราก็จะให้ ตัวแปร player ตัวนี้เก็บค่านะครับตัว button dot text content หมายความว่านะครับเมื่อเรากดปุ่มปุ๊บสมมติว่ากดปุ่ม rock นะครับ ตัวปุ่มตัวนี้นะครับก็จะสร้าง event ก็คือคลิกเมื่อคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะไปเก็บค่า text content ในปุ่มนั้นนะครับ ก็คือค่า content มันก็คืออยู่ที่ตัวหน้า html ตัวนี้ มันก็จะมา store ค่าใน player จากนั้นเราก็จะใช้งานฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่ง ผมก็จะให้มันชื่อว่าเป็น computer turn ก็คือเป็นตาของคอมพิวเตอร์ จากนั้นเราก็จะมาสร้างตัวฟังก์ชันสำหรับการ run choice ของคอมพิวเตอร์นะครับ การสุ่มขึ้นมา ก็จะเอาตัว computer turn ตัวนี้กำหนดตัวแปร constant ขึ้นมาเป็น random มีค่าเท่ากับเราจะให้คอมพิวเตอร์ random 1-3 นะครับ เราก็จะใช้ตัว math.floor แล้วก็จะให้มันใช้งานตัว math.random แล้วก็คูณ 3 หมายความว่ามันจะ random ครับ 3 ตัวก็คือตั้งแต่ 1 ถึง 3 แต่ว่าเราใช้ math.floor เนี่ยมันก็จะปัดลง เมื่อคูณ 3 ปุ๊บมันจะ random ก็คือ 0 1 2 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปบวก 1 นะครับ เพื่อให้มันกลายเป็น 1 2 3 จากนั้นเราก็จะมาใช้ตัว switch case แล้วก็รับค่าตัว random ตัวนี้เข้ามาครับสมมติว่าเคสแรกก็คือรับค่า random เป็น 1 ตัวนี้นะครับ เราจะให้ตัวแปรคอมพิวเตอร์ที่กำหนดไว้ด้านบน มีค่าเท่ากับ rock จากนั้นเมื่อจบเคสปุ๊บก็จะจบด้วยตัว break นะครับ เคสที่ 2 ก็คือสุ่มได้เลข 2 เราจะให้คอมพิวเตอร์นะครับ store paper ก็คือกระดาษ เคสที่ 3 นะครับ ถ้าสุ่มได้เลข 3 เราจะให้คอมพิวเตอร์ store คำว่า scissor หรือว่ากรรไกรก็จะได้ 3 เคสประมาณนี้ จากนั้นนะครับเมื่อ player นั้นกดปุ่มปุ๊บ เราก็จะเอาตัว player text ตัวนี้ แล้วก็ dot text content นะครับ มีค่าเท่ากับเราเพิ่ม template literal บอกว่าเปลี่ยนเป็นข้อความใหม่ก็คือ player colon นะครับ แล้วก็นำเอาตัว player ก็คือ text ตัวใหม่ที่ user กดเข้าไปมาแสดงใหม่นะครับ เหมือนกันกับตัว computer text computer text dot text content ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนใหม่ เราก็จะเปลี่ยนเป็นบอกว่า computer colon แล้วก็เราก็จะใส่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวที่ผ่านฟังก์ชัน computer turn ตัวนี้ออกมา จากนั้นสุดท้ายก็คือตัว result text dot text content ตัวนี้เราจะสร้างฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชัน ชื่อว่าฟังก์ชัน check winner เราก็จะมาสร้างฟังก์ชัน check winner ด้านล่างนะครับ ก็จะได้ว่าเป็นฟังก์ชัน check winner ตัวนี้เราบอกว่า if player ถ้า player มีค่าเท่ากับคอมพิวเตอร์ก็คือได้มาเหมือนกัน เราก็จะให้มัน return ค่า draw ตัวนี้ก็คือเสมอนั่นเอง แล้วก็ใช้ else if ถ้าเกิดว่าตัวคอมพิวเตอร์มันมีค่าเท่ากับ rock แล้วก็บอกว่า return ตัวนี้เราจะใช้ ternary operator ก็คือถ้า player มันมีค่าเท่ากับตัว paper player มีค่าเท่ากับ paper ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์เป็นค้อน แล้วก็ player เป็น paper เราก็จะให้ return คำว่า you win ถ้าไม่ใช่นะครับ เราก็จะให้ return คำว่า you lose แล้วก็กำหนด else if อีกเงื่อนไขหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคอมพิวเตอร์มันมีค่าเท่ากับ paper แล้วก็ใช้ ternary operator บอกว่า player มีค่าเท่ากับ scissor ตัวนี้นะครับ ให้มัน return เหมือนเดิมก็คือ you win ถ้าไม่ใช่ก็ return you lost นะครับ ตัวสุดท้าย ถ้าคอมพิวเตอร์มันมีค่าเท่ากับ scissor แล้วก็ player นะครับ มีค่าเท่ากับ rock ตัวนี้เราก็เหมือนกันก็คือถ้า user เป็น rock คอมพิวเตอร์เป็น scissor เราก็จะให้เป็น win เราลองมากดดูนะครับ สมมติว่ากดเป็น rock user เป็น rock คอมพิวเตอร์สุ่มได้ scissor you win กด paper นะครับคอมพิวเตอร์กด paper เป็น draw กด scissor เป็น draw แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆ